จังหวะนี้แทงมาที่แบร์นาโดซิวาเข้าซ้ายของโค้งนิ่มนิ่ม ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนหักตัดในแล้วก็เข้าไปปั่นให้ผู้รักษาประตูขาตายนะวันนี้ก็จะมาสอน หักเข้าในปั่นเบาๆแต่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะก็มาดูกันเลยว่ามันจะทำยากสักแค่ไหนนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับคลิปนี้ขอแค่หนึ่งร้อยไลค์นะทุกคนนะ ก็มาดูกันเลยครับว่าวิธีการหักเข้าในแล้วก็ปั่นให้ผู้รักษาประตูขาตายนั้นทำยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็อย่างเช่นจังหวะนี้นะสมมุติว่าผมแทงมาอย่างนี้ให้เราสังเกตตัวที่จะเข้ามาหาเราแบบนี้นะสมมุติว่าถ้าเขายืนอยู่แบบ ตรงกับเราแบบนี้ให้เราหักเข้าในทันทีเลยนะเพราะว่ายังไงเขาก็จะพุ่งเข้ามาหาเราอยู่แล้วนะถ้ามันเสมอกันแบบนี้นะเราหักเข้าในปุ๊บแบบนี้แล้วก็เข้าไปปั่นง่ายๆแบบนี้เลยถ้าตัวของเราแล้วก็ตัวของเขามันยืนเสมอกันนะทุกคนนะให้เราหักทันทีแล้วก็เข้าไปปั่นเลยนะ ก็จะมีอีกจังหวะหนึ่งที่ว่าเขามีกองหลังด้วยนะอย่างเช่นจังหวะนี้นะให้เราสังเกตเห็นตัวของเขานะมันจะมีโรบสันกำลังเข้ามานะให้เราสังเกตได้ดีหลังจากนั้นให้เราปล่อย speed ปุ๊บจังหวะที่เขากำลังจะวิ่งเข้ามานั้นให้เราหักเหมือนเดิมเลยหักเข้าในแล้วก็กดปั่นเลื่อนลงเบาๆแบบนี้นะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้นิ่มๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะเวลาหักเข้าปั่นนะมันก็จะยากนิดนึงนะถ้าใครแบบยังเล่นไม่ชินแล้วก็อ่านจังหวะไม่เป็นนะ มันก็ถ้าใครอ่านจังหวะเป็นแล้วก็สามารถยิงได้ง่ายๆเลยนะแบบที่ผมสอนไปนะสามารถทำให้ผู้รักษาประตูขาตายได้เลยนะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ